หนูดีมันด้วยจ้า
ทำไมป่านนี้นักเรียนซุปเปอร์ฮีโร่ยังไม่มาเนี่ย จนจะเข้าเรียนแล้วนะเนี่ย โอ้นั่นไงมาพอดีแล้ว
เฮ้ยน้องๆสายแล้วรีบเข้าไปห้องเรียนกันดีกว่าไป
พวกเธอทำไมมาสายจังเลยเนี่ย
อ๋อพวกหนูไปช่วย โลกค่ะเพราะว่า สัตว์ประหลาดมาบุกโลกเยอะ มันมากันหลายตัวพวกหนูก็เลยช้ากันนิดนึงค่ะ
คุณครูก็ว่าพวกหนูอ่ะรีบจริงๆแหละดูสิหน้ากากแต่ละคนสลับกันไปหมดเลย ของเธอโกโกวาก็สลับสไปเดอร์แมน ของเธอยักษ์เขียวก็สลับโกโกวา ของสไปเดอร์แมนก็สลับยักษ์เขียว เฮ้ยปวดหัวปวดหัวสลับกันคืนสลับกันคืนเรามานั่งเรียน
อ้าวของพี่ อ้าวของอันนี้ของอันนี้อ้าวอันนี้ของพี่ใครอ่ะอันนี้อ้าวอันนี้ของ อ้ายอ้ายอ้ายมั่วไปหมดแล้วช่วงนี้มึงก็ไปโอ๊ยไปเข้าดีกว่า
มาเริ่มเรียนกันเลยนะนักเรียนเดี๋ยววันนี้ครูจะแจกชีทนะข้อสอบนะวันนี้เราจะเริ่มสอบกันเลยนะ ของโกโกวาสไปเดอร์แมน ยักษ์เขียวโอเค
ทำไมยากจัง นี่โยบิกดีกว่า
นักเรียนเขียนโจทย์ตามครูนะ10 บวก 10เท่ากับเท่าไหร่เติมในช่องสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็5 บวก 2เท่ากับเท่าไหร่เติมในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะ เข้าใจไหมทุกคน เสียงอะไรอ่ะ นักเรียนได้ยินไหม เฮ้ย
แต่ไม่รู้ว่ามัน จะเสียงกวนมั้ง แต่หนูก็ได้ยินนะคะครูแต่ว่ามันเงียบไปแล้วคงไม่มีอะไรหรอกมั้งคะ
นั่นสิครูว่าคงไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเราเรียนต่อเลยนะ 2 บวก 2นะนักเรียน เท่ากับ22อุ้ยไม่ใช่อุ้ยผิดต้องเท่ากับ4สิ เดี๋ยวครูลบก่อนนะเดี๋ยวครูลบก่อน นักเรียนเดี๋ยวลบข้อนี้ก่อนนะมันผิด เดี๋ยวครูลบก่อนนะ
ครูค่ะ ตุ๊จ๋า ตุ๊เต กุ๊ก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 ตุ๊ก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 
พวกเธอเป็นอะไรตุ๊กตุ๊กตุ๊กอะไรตุ๊กตุ๊กไม่มีนะแถวนี้นี่ ไม่ตั้งใจเรียนเลยครูสอนคณิตศาสตร์หนูจะมาพูดรถตุ๊กตุ๊กอยู่นี่ไม่ได้นะ โอ้เอาลบลบลบ
กูนั่นมันตุ๊กตุ๊กแกด้วย
ฮะตุ๊กแกเหรออุ้ยครูก็กลัวตุ๊กแกอยู่นี่ตุ๊กแกอยู่ตรงไหนอะนักเรียน เฮ้ยตุ๊กแก
ตุ๊กแก
อุ้ยเนี่ยครูว่าวันนี้อ่ะเราวิ่งทั้งวันทั้งคืนอ่ะตุ๊กแกมันก็ยังวิ่งไล่เราอยู่ดีนะเนี่ยทำยังไงดีอ่ะ
ใช่ค่ะครู เดี๋ยวมันก็วิ่งไล่เราทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเป็นเดือนเป็นวันนะคะหนูกลัวมันวิ่งไล่หนูทั้งเดือนเลยค่ะครูไม่ได้
เฮ้ยใช่ครูก็กลัวเหมือนกันโกโกวา
คุณครูครับ คุณครูครับ เนี่ยตุ๊กแกผมช่วยได้ครับผมไม่เคยกลัว สักวันเลยครับตุ๊กแกเนี่ย เดี๋ยวผมจะจับมาเองครับครู
เฮ้ยถ้างั้นครูฝากหน่อยนะยักษ์เขียวเฮ้ยความหวังอยู่ที่เธอแล้ว
ไปดีกว่าเมื่อกี้นี่นะจะหมดแล้วพนักงานสุดยาก เรียบร้อยแล้วครับคุณครู
หู เธอจับได้จริงๆด้วยยักษ์เขียว
ใช่แล้วครับครูถ้างั้นวันนี้ผมขอเลิกเรียนแล้วกันนะครับ พอดีผมจะเอาตุ๊กแกไปขาย
ฮะมันขายได้ด้วยเหรอยักษ์เขียว
ใช่แล้วครับครูเขาก็ยังนิยมเยียงเลยครับ นี่ขายได้หลายบาทเลยนะครับครู
อ๋อโอเคโอเคครูก็จะเลิกสอนเหมือนกันแล้วเนี่ยวุ่นวายมากเลยไปโกโกวากลับกลับกลับ
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกไหมคะคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแต่กดไลค์ละ1ไลค์นะ และอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย